สวัสดีค่ะทุกท่านพบกับช่องมัดม่วน Lifestyle เช่นเดิมค่ะวันอังคารที่ 14 พฤษภาคม พศ 2567 สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตข่าวสาร เห็นภาพนี้แล้วน้องลีโอน่ารักมาก มีคำคมน่ารักมาฝากแม่ๆนะคะ เรียนมา 10 ปีรู้แล้วถนัดอะไร ถนัดขวาพูดไม่ค่อยเก่ง แต่กินหมดจาน ความน่ารักต้องยกให้น้องลีโอกันเลยทีเดียว ปากหวาน เอาคำหวานๆแบบนี้ได้ใจแม่ๆ ต่อกันเลยค่ะน้องลีโอก็ได้ฝากแม่ๆนะคะ ติดตามฟังเพลงเป็นไปไม่ได้ในฉบับของน้องลีโอนะคะ น้องลีโอเขียนว่าฟังหรือยังครับ แม่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปฟังนะคะ ก็เข้าไปฟังกันเยอะๆ กดแชร์ด้วยจะดีมากๆเลยค่ะ สร้างยอดวิวให้กับลูกชาย เพลงนี้ลูกชายร้องเพราะมากค่ะ แม่ๆลองฟังดูนะคะ ฟังแล้วรู้สึกดีมากๆ รับรองแม่ๆต้องฟังเกินหนึ่งรอบ ไม่ผิดหวัง มาดูข้อความโพสต์ของแม่เพนบ้างนะคะ ดูจากในรูปภาพแล้ว มันก็มีความตื้นตันใจแล้วก็ภูมิใจนะคะ ที่มีลูกชายน่ารักน่ารัก เชื่อฟังแม่ตลอดเลย แม่เพนโพสต์ว่า ย้อนเจอรูปหลายปีก่อน สู้กันสุดๆ แม่ลูกไม่เคยห่างกันเลย คอยสั่งสอนคอยบอกคอยเตือนเป็นเงาตามตัว ขอบคุณที่ไม่ดื้อกับแม่รักน้ำเหม่ง ก็ต้องชื่นชมแม่เพนนะคะ ที่เลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดี เก่งทั้งแม่เก่งทั้งลูกเลย โชคดีมากๆ ที่มีลูกน่ารักน่ารัก คอยช่วยเหลือครอบครัวมาตลอดตั้งแต่อายุยังน้อยๆ เก่งมากและมีความอดทน จนมีถึงทุกวันนี้สุดยอดค่ะ ต้องชื่นชมจริงๆ เป็นบุญของแม่เพนที่มีลูกน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ